ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โดยนางนุชชารีอุ่นอบผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลม นำโดยนางวัชราภรณ์วุฒิกรเมธากุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 นางวีรยาทองเกลี้ยง ศึกษานิเทศ และนางขวัญเรือนสะและวง ประธานกลุ่มโรงเรียนบางละมุง 3 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งกลม ตั้งอยู่เลขที่ 69/9 หมู่ 14 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านทุ่งกลม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 317 คน มีจำนวนข้าราชการครู 12 คน และบุคลากรทางการศึกษา 5 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 17 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางนุชรีอุ่นอบผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลม
ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ประวัติส่วนตัว นางนุชชารีอุ่นอบ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนพนัสวิทยาคาร ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี สถาบันราชภัฏฉะเชิงเทราคณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ ปริญญาโท มหาวิทยาลัยบูรพา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ข้อมูลด้านการปฏิบัติงาน 2 กันยายน พุทธศักราช 2539 ถึง 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 ถึง 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ถึง 28 มกราคม พุทธศักราช 2564 ผู้อำนวยการ
โรงเรียนวัดบ้านสารา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2
29 มกราคม พุทธศักราช 2564 ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านทุ่งกลม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลม
องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ประกอบด้วย 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 วางแผน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยครูมีแผนการจัดการเรียนการสอน สามารถจัดการเรียนการสอนในทุกรายวิชาได้อย่างมีคุณภาพ 1.2 การจัดหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระที่เท่าทันกับสถานการณ์ โดยมีการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ การปรับปรุงหลักสูตร โดยมีการนิเทศ กำกับ ติดตามอยู่เสมอ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน เช่น สื่อที่ใช้สอนในห้องเรียนตามปกติ และสื่อที่ใช้สอนในห้องเรียนออนไลน์ ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ และมีเครื่องมือวัดผลและประเมินผลในการจัดการเรียนรู้ ที่ได้ผลเป็นมาตรฐานตามหลักสูตรของสถานศึกษา 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอนสร้างสื่อนวัตกรรม รวมถึงการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม การใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างหลากหลายเพื่อนำมาปรับใช้ให้กับผู้เรียน เช่น โปรแกรม Canva โปรแกรม Zoom โปรแกรม Live Worksheet โปรแกรม Google Classroom และโปรแกรม CapCut เป็นต้น 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการนิเทศติดตาม และจัดทำเครื่องมือการนิเทศติดตาม เพื่อให้ครูได้รับการนิเทศติดตามอย่างทั่วถึง อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ส่งผลให้ครูเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอนขึ้นภายในโรงเรียน 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียนและนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครองขึ้น โดยเน้นการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียนให้กล้าแสดงออก ด้านความคิด และการกระทำที่ดี และมีคุณธรรม 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนกำหนดการดำเนินงาน นโยบายการพัฒนาสถานศึกษา ตามแนวทางของวิสัยทัศน์พันธกิจ ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนการและจัดทำรายงานกิจกรรมอย่างเป็นระบบ
3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าพัฒนาสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล บรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นที่พึงพอใจของชุมชน โดยใช้นุชโมเดลยึดหลักการและแนวคิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM และนำหลักทฤษฎีการบริหาร เป็นฐานความคิดมาประยุกต์ใช้ในการบริหารตามบริบทของโรงเรียน ยึดหลักการวงจรเดมมิง PDCA จึงเกิดผลให้ครูทุกคนมีนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต และกลายเป็นนวัตกรรมในสถานศึกษา
ที่เกิดการพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียน โรงเรียนมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง มีการประชุมเพื่อวางแผน อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง มีการจัดทำโครงการ และมีการรายงานอย่างเป็นระบบ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สภานักเรียน กรรมการผู้ปกครองนักเรียน โดยมีการประสานงานร่วมกับชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางนุชชารีอุ่นอบ มีการพัฒนาตนเองในการเข้าร่วมการประชุมทางด้านวิชาการอยู่เสมอ และสามารถนำความรู้ ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้บริหาร ครูและผู้ปกครองได้ นางนุชชารีอุ่นอบ ได้พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดให้มีการอบรมในหลักสูตรต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาในการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จนครูสามารถพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีได้100% 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ข้าพเจ้ามุ่งพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ และคุณธรรมจริยธรรม โดยเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตอบสนองนโยบายไทยแลนด์ 4.0 โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาทุกห้องเรียนเป็นห้องเรียนที่มีคุณภาพ และขับเคลื่อนนโยบายโดยการจัดการศึกษาแบบยั่งยืน ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ด้วยสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียนที่ต้องอาศัยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมนั้น ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนเปิดการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไซต์ 100% บนการบริหารจัดการที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันอย่างเคร่งครัด เพื่อให้นักเรียนได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้จัดทำแผนพัฒนา และสร้างคู่มือในการนิเทศแบบเป็นกัลยาณมิตร ร่วมกันสะท้อนปัญหา PLC เพื่อร่วมกันแก้ไขคุณภาพของผู้เรียน ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน เน้นพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น รวมทั้งทักษะชีวิตตามศตวรรษที่ 21 ผสมผสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยวิถีคุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านทุ่งกลม โดยมีวิธีการดำเนินงานและการขับเคลื่อนการบริหารตามนุชโมเดล ที่ใช้กระบวนการ PDCA ในการขับเคลื่อนดังนี้ N Network การสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้วยความร่วมมือจากครู ชุมชน และหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชน U Unit Management มีการวางแผนตั้งเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อสร้างมาตรฐานที่สูงขึ้นในการพัฒนาต่อไป C Construction of Knowledge คือการส่งเสริมสนับสนุนเป็นผู้นำในการสร้างองค์ความรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักคุณธรรม เป็นองค์ความรู้ในการพัฒนาเพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน H Head Heart and Hand โรงเรียนเสมือนบ้านข้าราชการครูเสมือนญาติพี่น้อง มุ่งพัฒนาครูให้มีการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และจัดทำนวัตกรรมการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ครูบุคลากรในสถานศึกษา ปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความรักใคร่ปองดองกัน สามัคคีในองค์กร ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง ข้อที่ 1 เชิงปริมาณ 85%มีผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนตามเป้าหมาย ทั้งทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับที่ดี ครูและบุคลากรทางการศึกษา100%ได้รับการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและบุคลากรทางการศึกษา100%มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยบูรณาการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปีพุทธศักราช 2568 ระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพภายใน ในระดับคุณภาพดี ข้อที่ 2 เชิงคุณภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข บนพื้นฐานของความพอเพียง ตามทศตวรรษที่ 21 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาศักยภาพจนได้รับรางวัลและโล่ต่างๆ ผลงานจากประเด็นท้าทายที่ประสบผลสำเร็จ ด้านผู้บริหารสถานศึกษาและสถานศึกษา ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน รางวัลชมเชยกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รางวัลยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพท.ระดับ 3 ดาว รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับดีเยี่ยมประจำปี 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รางวัลต้นแบบทางวัฒนธรรมด้านการรณรงค์ส่งเสริมการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และผ้าพื้นเมืองของจังหวัดชลบุรี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขและได้ทำโครงการครูเพื่อศิษย์ปลอดอบายมุขรับมือโควิด -19 ในโครงการครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลระดับชมเชยในกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณ 2565 ประเภทประกวดการถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา ประกอบด้วย รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานของมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน รางวัลยกย่องชูเกียรติครูดีศรีชน ระดับอำเภอ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดีมาก ประจำปี 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี 2565 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รางวัลชมเชยการประกวดผลงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขและได้ทำโครงการครูเพื่อศิษย์ปลอดอบายมุขรับมือโควิด -19 ในโครงการครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ในการส่ง และรางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านผู้เรียนประกอบด้วย ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านและเขียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ 72.77 ผลการประเมินสูงกว่าปีการศึกษา 2563 และสูงกว่าระดับชาติ ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 69.22 ผลการประเมินสูงกว่าปีการศึกษา 2563 และสูงกว่าระดับชาติ และผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีผลคะแนนพัฒนาสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2562
จากการขับเคลื่อนการบริหารงานที่ส่งผลต่อความสำเร็จและความภาคภูมิใจนั้น ยังทำให้สถานศึกษาได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เป็นที่พึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ใช้คุณธรรมในการบริหาร มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการต่อไป
จากการนำเสนอตามกรอบการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของนางนุชชารีอุ่นอบ ผลงานการปฏิบัติงานทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุน การให้ความช่วยเหลือ ให้ข้อคิดและแนวทางอันเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพนั้น ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านอย่างสูง และขอขอบพระคุณ นายจีรศักดิ์ภารเวชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 และรองผู้อำนวยการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รวมถึงคณะศึกษานิเทศทุกท่าน ที่ให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีเสมอมา ขอขอบพระคุณค่ะ